ตอนนี้ค่ะอาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่ภายในตัวรถของ Next Gen Ford Ranger XLS ค่ะ จะพาทุกท่านมารับชมภายในกันค่ะ ในตัว XLS น้องใหม่คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันแบบละเอียดเลยว่า คันนี้ไปเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์มานั่นเองค่ะ นี่ในตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ในรุ่น XLS จะได้เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วค่ะ ดูข้อมูลการขับขี่ ดูแสดงผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟสัญญาณฉุกเฉินต่างๆ ไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่าง การเข้าเกียร์ ระบบอุณหภูมิภายนอกตัวรถ หรือว่าการเช็คระยะก็สามารถเลือกดูได้ที่หน้าจอขนาด แปด นิ้วค่ะ สามารถตั้งค่าการใช้งานต่างๆ ได้เหมือนรุ่นพี่เลยนี่ไม่ว่าจะเป็น My View เดินทางน้ำมันออฟโรดการลากจูงเครื่องเสียง การตั้งค่าการซ่อมบำรุงค่ะ สามารถเลือกดูได้เลยเป็นหน้าจอที่ดูขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าและปุ่มมัลติฟังก์ชันในการใช้งานค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายจะมีระบบสั่งการด้วยเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ การเพิ่มเสียงอ่ะเพิ่มเสียงได้เยอะมากๆเลยนะ มีหลายระดับเลยเพียงแค่นี่เราเพิ่มแค่เจ็ดระดับก็ได้ยินเสียงแล้ว แต่ถ้าเพิ่มสุดมากกว่านี้นะ จะได้ยินเสียงแบบกระหึ่มทั่วห้องโดยสารเลยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นการใช้งานค่ะของปุ่มการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการรับสายการใช้งานกับของสมาร์ทโฟน หรือว่าเมนูของตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด แปด นิ้วค่ะ เราสามารถตั้งค่าการใช้งานกับปุ่มบริเวณด้านนี้ได้เลย ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟสูง ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ มาต่อกันที่หน้าจอทัชสกรีนค่ะ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ บอกได้เลยว่าแม้กระทั่งจะเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นใน XLS ค่ะ ก็จะมีตัวหน้าจอให้ขนาด สิบ นิ้วขึ้นไปแบบนี้เลย เป็นการรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ การใช้งานก็สะดวกสบายต่อการใช้งาน อันนี้เราทำการอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้เป็นแบบระบบใหม่กันหมดแล้วนะ แล้วก็จะมีการใช้งานทั่วไปรถยนต์ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ รายการโทรศัพท์เสียง การเชื่อมต่อการอัปเดตซอฟต์แวร์มีให้หมดเลย สามารถดูได้จากหน้าจอทัชสกรีน หรือว่าอยากจะเข้าศูนย์บริการ อยากจะสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน ก็ใช้ได้กับสมาร์ทโฟนของเราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างค่ะ นี่เลยยังมีการใช้งานของตัวระบบปรับอากาศค่ะ สามารถปรับความเย็นปรับอุณหภูมิจากฝั่งด้านซ้าย เพิ่มความเย็น แล้วก็เพิ่มความแรงพัดลมจากฝั่งด้านขวาค่ะ สามารถใช้งานได้เลยนี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะยังมีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ให้ใช้งาน มีตัววางของ มีช่องวางของให้ด้านหน้าค่ะ กว้างๆ แล้วก็ทางฝั่ง ด้านขวาของเกียร์ ยังมีโหมดการใช้งานไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดค่ะ โหมดปกติ โหมดลากพ่วง หรือว่าโหมดถนนลื่นค่ะ ยังมีปุ่มปิดการลื่นไถลของรถด้วย ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ ในตัว XLS มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติตอนนี้เลยทำออกมาให้ขับขี่ได้สะดวกขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Open Cab และ สี่ ประตูค่ะ แล้วก็จะมีตัวหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีดำค่ะนี่เบรกมือก็จะเป็นหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีดำเช่นเดียวกัน ที่เท้าแขนก็จะเป็นขนาดใหญ่ค่ะ ตรงกลางนี่มีให้เราวางของเราอยากจะเก็บของตรงไหนสามารถวางได้เลย มี power outlet charge ให้ใช้งานด้วยค่ะ นี่ก็ใช้งานได้สะดวกสบายตรงด้านนี้เลย นี่ ที่เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ เบาะทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านั่นเองค่ะ มีลวดลายตรงกลางด้วยนะ หัวหมอนก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นแบบระบบแมนนวลค่ะ สามารถปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการตามการใช้งานของเราได้เลยแบบนี้ค่ะ ทางฝั่งด้านหน้ามีอะไรบ้าง ในตัว XLS คันนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าในตัวรุ่น XLS จะเป็นการตกแต่งภายในให้ดูสวยงามนะ เป็นตัวเหมือนสีเทาแลมโบนะ ตัวคอนโซลด้านในยาวตั้งแต่บริเวณผู้โดยสารจนถึงนี่เลยค่ะ ช่องแอร์หรือว่าช่องปรับอากาศทางฝั่งของคนขับกันเลย ให้มาแบบนี้เลยค่ะ สวยนะ เป็นสีเทาสวยมากเลย ตอนนี้สีเทานี้กำลังนิยมนะ แล้วก็มีช่องเก็บของเก็บเอกสารต่างๆ เป็นกล่องเก็บของขนาดใหญ่ค่ะ ทั้งฝั่งด้านบน ในตัว XLS ค่ะ มาดูที่บังแดดกัน ที่บังแดดทางฝั่งของคนขับจะเป็นช่องเสียบบัตร แล้วก็ทางฝั่งของผู้โดยสารจะเป็นกระจกในการใช้งานค่ะ ก็ให้ทางฝั่งของผู้โดยสารคุณผู้หญิงให้ใช้ไปเลยนี่ก็ถือว่าการใช้งานนี้สะดวกสบาย กระจกมองหลังสามารถปรับเองเป็นแบบแมนนวลได้เลยค่ะ สามารถเริ่มปรับตามสรีระการขับขี่ ทางฝั่งด้านบนจะมีช่องใส่แว่นด้านบน มีไฟส่องสว่าง ภายในห้องโดยสารให้ใช้งานค่ะ แล้วก็ระบบภายในต่างๆ ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ค่ะ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันค่ะ ระบบป้องกันถนนลื่นนั่นเองอ่าการลื่นไถลนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีระบบ Ford Pass Connect ให้ใช้งานด้วยค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าในตัว Next Gen Ford Ranger สี่ ประตู XLS คันนี้กันค่ะ